พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเจ้านายไทยในโลซาน บันทึกความทรงจำของครูส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 9 รวบรวมโดย ลีซองเซเซไรดาริส ลีซองเซเซไรดาริส เกิดที่โลซาน เมื่อพ.ศ. 2489 เป็นบุตรคนสุดท้ายของเกลองเซเซไรดาริส ผู้ซึ่งมีบทบาทและหน้าที่ในฐานะครูส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 หลังจากที่ได้ไปบรรยายในโอกาสและสถานที่ต่างๆ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับชีวิตและหน้าที่ของบิดาในการรับใช้พระบรมราชวงศ์ ลีซอง เซเซไรดาริส ได้นำบันทึกคำบรรยายมาเรียบเรียงใหม่และคัดเลือกภาพถ่ายจากอัลบั้มของครอบครัวมาประกอบเนื้อหาจนกลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้ ลีซองเซเซไรดาริส เคยผ่านงานในตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทสวิสและระหว่างประเทศหลายแห่งตลอดช่วงเวลา 38 ปีที่ผ่านมา จนในที่สุดได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกระทรวงพาณิชย์ เนื่องจากเป็นผู้ที่ทุ่มเทให้กับการส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์และประเทศไทยมาโดยตลอด ด้วยความผูกพันที่มีต่อราชอาณาจักรไทย ประกอบกับความมุ่งมั่นที่จะสืบสานความสัมพันธ์ที่มีมาเนิ่นนาน ระหว่างเมืองโลซานกับประเทศไทย ทำให้ลีซองเซเซไรดาริสเกษียณออกมาจากหน้าที่ต่างๆที่รับผิดชอบก่อนกำหนด ตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2551 เพื่อที่จะอุทิศตนอย่างเต็มที่ให้กับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ยั่งยืนสืบไป คำนิยม ผมรู้จักชื่อของเกองเซเซไรดาริสเป็นครั้งแรก ผ่านทางคุณลีซองบุตรชายของท่าน เมื่อผมเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองโลซานได้ไม่นานนัก เนื่องจากต้องประสานงานกับคุณลีซองในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างเมืองโลซานกับประเทศไทย หลังจากมีเหตุหลายๆอย่าง อันเป็นผลมาจากระบบราชการและการสื่อสารที่ผิดพลาด จนทำให้เกิดความมัวหมองขึ้นในความสัมพันธ์นั้นชั่วคราว ตลอดระยะเวลาหลายเดือน ที่ผมร่วมงานกับคุณลีซอง ผมก็ตระหนักได้ถึงเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ ที่คุณเกองได้รับในฐานะครูส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 และ 9 ขณะยังคงประทับอยู่ที่โลซาน พร้อมด้วยสมเด็จ พระราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ณ ช่วงเวลาสำคัญในวัยเยาว์ เพื่อทรงศึกษาเล่าเรียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จจากโลซานไปเมื่อ พ.ศ. 2494 หลังจากผมเกิดได้เพียง1 ปี ส่วนพระบรมเชษฐาธิราช รัชกาลที่ 8 ได้ประทับอยู่ที่เมืองนี้ถึง 12 ปี ขณะที่สมเด็จพระราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ทรงคุ้นเคยกับเขตนี้เป็นระยะเวลามากกว่า 50 ปี จากการที่ผมได้มีโอกาสพบปะในต่างๆวาระ กับท่านรองเลขาธิการพระราชวังเป็นท่านแรก และจากนั้นก็ได้รับเกียรติสูงสุด โดยได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทำให้ผมได้ค้นพบเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่มาทับซ้อนกับเรื่องราวในอดีต ที่กินระยะเวลากว่า1 ทศวรรษของบ้านเกิดของผม โดยมีคุณเกอองเซเซไรดาริส เป็นตัวเชื่อมประสาน ชาวสวิสรุ่นเก่าหลายท่าน ยังคงจำได้ว่าเคยพบเห็นเจ้านายชาวไทย ซึ่งทรงใช้ชีวิตอย่างปกติสามัญ เช่นชาวสวิสทั่วไปบนถนนในเมือง เพื่อที่ชาวเมืองโลซานในปัจจุบันจะได้รำลึกถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์ในครั้งนั้น เมืองโลซานจึงมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับพระราชทานของขวัญจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นศาลาไทย ซึ่งตั้งอยู่ในสวนสาธารณะเดอเนงตู ใกล้กับวิลล่าที่เคยประทับ ศาลาพระราชทานหลังนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาทรงประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2552 และถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบสานและกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างเมืองโลซานกับประเทศไทย เรื่องราวที่เป็นจุดกำเนิดของความสัมพันธ์นี้เอง ที่จะนำมาบอกเล่าในหนังสือเล่มนี้ คำนิยมโดย นายดาเนียล เบรราส นายกเทศมนตรีเมืองโลซาน หนังสือที่เขียนเล่าบทบาทและเส้นทางชีวิตของเกองเซไรดาริส ผู้เคยถวายการรับใช้พระราชวงศ์ไทยเล่มนี้ เป็นเอกสารสำคัญที่จะทำให้ผู้อ่านได้รู้จักกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และ 9 ขณะประทับอยู่ห่างไกลประเทศไทย ครั้งยังทรงพระเยาว์ได้ดียิ่งขึ้น พวกเราชาวไทยจะได้รู้ว่า เพราะเหตุใดเกอง นักกฎหมายหนุ่ม ซึ่งเป็นนักเรียนและนักศึกษาทั้งในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเดียวกันกับพระเจ้าอยู่หัวของเรา จึงได้มาเป็นครูส่วนพระองค์ ที่ในหลวงทรงไว้วางพระราชหฤทัย ทางด้านความรู้ ความซื่อสัตย์ และความทุ่มเทที่มีต่อพระราชวงศ์ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้อ่านพบเรื่องราวในบันทึกฉบับนี้ของพณท่านแก้วขวัญ และพณท่านขวัญแก้ววชโรไทย ซึ่งนับว่าขาดไม่ได้ในประวัติของราชวงศ์ไทย ตั้งแต่ครั้งยังเยาว์วัย อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และจนกลับมาประเทศไทย ในฐานะข้าราชบริพารในพระองค์ ซึ่งทรงพระกรุณา โปรดให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญ ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ทั้งพณท่านพลเอกชาติชายชุณหวัณ และดิฉัน ใกล้ชิดสนิทสนมกับครูเกองมาก และถือเป็นเกียรติที่ได้เขียนคำนิยมลงในบันทึกเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เล่มนี้ คำนิยมโดยท่านผู้หญิงบุญเรือนชุณหวัณ การเขียนคำนำไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะต้องรู้จักผู้เขียน เนื้อเรื่อง และอาจรวมไปถึงกลุ่มผู้อ่านเป้าหมายเป็นอย่างดี ในที่นี้ ข้าพเจ้ารู้จักกับผู้เขียนมาตั้งแต่ผู้เขียนเกิด และโดยตำแหน่งหน้าที่ที่ข้าพเจ้ารับใช้เบื้องพระยุคลบาทมาโดยตลอด ทำให้สามารถกล่าวได้ว่า เรื่องเล่าในบันทึกฉบับนี้ เขียนขึ้นมาตามความเป็นจริง ส่วนกลุ่มผู้อ่านก็คงเป็นชาวไทยทุกคน ที่ล้วนผูกพันกับพระบรมราชวงศ์ ตลอดจนชาวสวิสและมิตรสหายชาวต่างชาติ ซึ่งสนใจในประวัติศาสตร์ และสถาบันสำคัญของเรา หนังสือที่ทุกคนรอคอยเล่มนี้ จะช่วยให้ทราบถึงบรรยากาศ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงศึกษาอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และแสดงให้เห็นว่า ตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ พระองค์ก็ได้ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ที่เป็นพื้นฐานการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศแล้ว น่ายินดีที่บันทึกความทรงจำของครูเกล ซึ่งบุตรชายของครูนำมาเรียบเรียงนี้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจากเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น้อยคนนัก จะได้ทราบเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระราชวงศ์ขณะประทับอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนที่2ของหนังสือยังแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างเมืองโลซาน และรัฐโวล ของสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศไทย ที่มีอยู่อย่างแนบแน่น โดยการทำหน้าที่ของบุคคลสำคัญหลายท่าน คำนิยมโดย พณท่านขวัญแก้ววัชโรไทย รองเลขาธิการพระราชวัง ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ สถาบันการโรงแรมโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อารัมภบท เป็นเรื่องไม่ธรรมดานัก ที่ใครสักคนจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระราชวงศ์ และยิ่งยากขึ้นไปอีก ที่จะได้รับเลือกให้เป็นครู ผู้ถวายคำแนะนำ หลักการเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตของจอมคน แต่วิถีแห่งโชคชะตาอันแสนวิเศษ ก็เกิดขึ้นแล้วกับเกองเซไรดาริส บิดาของผู้เขียน ซึ่งเป็นครูส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 8 และ 9 ตั้งแต่ครั้งที่ยังทรงพระเยาว์ หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนตั้งใจเขียนขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพ่อ และใคร่ขอบันทึกไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ขณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่วังไกลกังวล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชปรารภ ที่จะให้ผู้เขียนค้นคว้าเรื่องราวต่างๆของทั้งสองพระองค์ ขณะทรงพระเยาว์ และเรื่องของครูส่วนพระองค์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยทรงแนะว่าจำเป็นที่จะต้องบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเอาไว้ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 มีผู้เขียนเอาไว้ในหนังสือจำนวนมากมายจนนับไม่ถ้วน แต่หนังสือเล่มนี้จะเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาที่น้อยคนนักจะทราบมาก่อน โดยตั้งวัตถุประสงค์ในการเขียนเอาไว้ 3 ประการ ประการแรก เพื่อสนองพระราชปรารภ ที่จะเผยแพร่เรื่องราว ขณะที่พระองค์และพระบรมเชษฐาธิราช รัชกาลที่ 8 ยังทรงพระเยาว์ และทรงใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว พร้อมด้วยสมเด็จพระราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ และครูส่วนพระองค์ ประการที่สองก็ด้วยต้องการกระชับมิตรภาพ ที่ผูกพันกันมา ผ่านเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรุงเทพมหานครกับเมืองโลซานให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และท้ายสุด เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในวาระแห่งการเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบปีนักษัตร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในปีพ.ศ. 2554 ลีซองเซเซไรดาริส